สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละลวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
นะ โอเคนะครับอันนี้นะนับถอยหลัง1 2 3 Hello 1 2 3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับนะหรือดูดวงดาวไปวันๆประจำในวันอังคารที่ 5 เมษายน 2565 นะครับ ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีฉลูในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ วันนี้เป็นวันกฐินวันนะครับ นะให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ดีที่สุดนะครับในดวงชะตา นะก็จะเป็นมงคล นะ แหมบรรยากาศเนี่ย มันช่างน่านอนซะเหลือเกิน นะอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรก็ไม่รู้นะ เงียบสงบบรรยากาศดีแหมน้ำขิงสักถ้วยหนึ่งไหม <laughs> อันนี้นะแหมไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกของอาจารย์นี่นะต้องเสริมดวงชะตาสุขภาพเลยทุกวัน นะครับน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะ นะเสริมดวงชะตาสุขภาพ นะจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับเลือดลมไหลเวียนดีนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย นะครับแล้วก็บำรุงต่างๆนะเสริมให้คุณเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีพลังมีกำลัง นะจะได้ไปต่อสู้กับ โรคภัยต่างๆนะ จะได้มีแรงจะได้มีแรงเป็นสำคัญ นะครับนะช่วยในเรื่องของเบาหวานด้วย เบาหวานด้วยนะครับ ไม่ต้องน้ำขิงอะนะ กิน น้ำเห็ดหลินจือแดงนั้นเป็นน้ำสปอร์นะครับ โป๊ะ หมดจอกหมดจอกนะ โอเคนะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะ คือถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปปีใหม่ของอาจารย์คุณก็ไปดู นะครับนะมีทั้ง EP 1 EP 2 มีพิเศษนะครับแล้วก็มีปีนักษัตร นะ12นักษัตรนะครับคุณไปตามหาดูเอานะ <laughs> พูดไว้หมดแล้ว นะแล้วก็มาพูดถึงดาวเสาร์พิเศษ นะครับนะคุณก็ไปดูเอานะ <coughs> ในช่วงวันหยุดเนี่ยนะครับสงกรานต์เนี่ยคุณก็เปิดดูเลยนะใช้เวลาสักชั่วโมง2ชั่วโมงดูคลิปของอาจารย์เนี่ยแล้วคุณจะเข้าใจนะครับนะไม่ใช่ว่าเปิดดูทีละจิตทีละจิตคุณไม่ได้แล้วหรอกคุณไม่รู้เรื่องหรอก นะ ต้องดูตั้งแต่ต้นคลิปนะไปถึงท้ายเลยนะครับให้จบนะ โอเคเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันเนี่ยสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น5ค่ำ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคาร มีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะแล้วคุณจำไว้เลยตัดผมเนี่ยก็จะมี2วัน ก็คืออังคารกับพุธ อังคารกับพุธ นะก็อย่าไปตัด นะดีที่สุด นะครับแหมหรือถ้าใครคิดจะแบบ จะไปแบบต้องการให้เขามีปัญหานะ หวังดีประสงค์ร้ายถูกไหมหวังดีประสงค์ร้าย ไม่ได้เอาตัดผมให้ฟรีไว้โอ้ดีดีดีถ้าคนเขาไม่รู้นะซวยเลย <laughs> ว่าเขาเรียกหวังดีประสงค์ร้ายนะ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะงั้นท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับนะก็ตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลย นะครับนะหรือว่าดูฤกษ์ดูยามต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <laughs> เดี๋ยวสั่นแล้ว <laughs> สาธุนะใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้เหมือนเสียงสวรรค์คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการเลยนะครับ เป็น นะไอติมมาแล้วจ้า งั้นได้ใบที่11นะครับโชว์11ก่อน ใบที่11นะเห็นไหม11นะครับ11นะ ก็ดีมาราชาโชค อันนี้ถือว่าชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดี จะสมหวังในเรื่องของลาภยศเกียรติสรรเสริญเงินทุนเงินทองต่างๆนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจจนเกินไปนะครับ <coughs> ในเรื่องของการเอาแต่ใจนะ สิ่งที่คาดหวังก็จะสมหวังในทุกประการ นะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยหญิงและชายอยู่ในช่วงที่สดใส และคุณต้องรู้จักถนอมน้ำใจกันเอาไว้ นะครับและคุณก็จะพบกับความสุขในที่สุดนะ ความสุข for fun <laughs> ธุรกิจการค้าการหาในช่วงนี้นะครับก็จะมีงานเข้ามาให้ทำจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีนะครับแต่คุณไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไป นะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับท่านจะมีโชคดีมีผู้คอยให้การสนับสนุน ส่งเสริมด้านการงานให้คุณมีอนาคตที่สดใส นะครับอนาคตนี่คุณจะไปไกลเลยนะ ไปไกลไม่ใช่ไกลผู้ไกลคนนะคือในเรื่องของอนาคตเติบโตดีนะชีวิตคุณดีนะครับ อันนี้ต่อมาคะแนนสอบของท่านเนี่ยก็ถือว่าดีเยี่ยมนะคะแนนสอบดีเยี่ยม มาพูดถึงดวงสุขภาพเนี่ยนะครับ คืออาการเจ็บไข้โรคภัยที่เป็นอยู่นี่แหละค่อนข้างรุนแรงนะแต่ท่านสามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับ โรคทางส่วนหัว แล้วก็บริเวณหน้าอกนะ ในดวงชะตานะครับ โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีงั้นในวันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลือง เหลืองไม่ดีนะครับเพราะเป็นกาลากินีประจำวัน นะสีที่ดีสุดก็จะมีชมพูม่วงสีส้มสีดำนะครับสีที่ดีตกใจหมดโอ้ยเห็นไหมล่ะ แม่ ขวัญอ่อนขวัญมาขวัญมาโอ้ยขวัญอ่อนโอ้ผิวบางบางโอ้ยขาวจวบแหม คนอะไรช่างน่ารักซะเหลือเกินนะชมตัวเองนะ อันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ย ก็ สีเหลืองบอกไปแล้วนะไม่ดีนะครับสีที่ดีบอกแล้ว สีที่ดีสุดก็คือสีส้ม นะสีส้มสีหมากสุกอัญมณีนะครับก็คือบุษราคัม นะครับทิศที่ดีเนี่ยก็จะมีทิศตะวันตกแล้วทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาเคราะห์กรรมต่างๆความเสียหายต่างๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนใครเนาะ สักครู่ ราคาทอง โอกาสลงมา <laughs> ราคาทองผันผวนนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็ขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงเมษาก่อนสงกรานต์เนี่ยถ้ามันลง จะลงมากลงน้อยก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้คุณไปซื้อเลย ช้อนซื้อให้คุณเอาสวิงไปช้อน ขึ้นมาซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวหลังสงกรานต์ไปเนี่ยบวกลบประมาณ3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นโอ้โหสูงมาก นะในดวงชะตานะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวมาต่อเลยนะ ถึงไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ไม่ดีนะครับต้องระมัดระวังนะคนที่ดีสุดคนเกิดในวันพฤหัสบดีคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะครับคือความรู้ความสามารถดีเป็นเลิศนะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อมาคนเกิดในวันอังคารเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆถ้าคุณคาดหวังสิ่งใดแล้ว นะครับคุณก็จะกระทำในสิ่งนั้นให้ประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะให้ระวังในเรื่องของปัญหาเหงือกและฟันไมเกรนขึ้นหัว มักจะปวดหัวบ่อย นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้เลยนะครับคือในปีนั้นเนี่ยถ้าตามทักษะปีเนี่ยนะถ้าดาวพุธไปอายุจรเนี่ยตลอดทั้งปีคุณจะไมเกรนขึ้นหัวปวดหัวคิดนู่นคิดนี่สารพัด นะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ สมุนไพรใบบัวบก <laughs> ประมาณนี้ นะเวลาอาจารย์ตัวร้อนเป็นไข้หรือปวดหัวเนี่ยใบบัวบกเว้ย มันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความดันนะ <coughs> ต่อมา คนเกิดวันเสาร์คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับ คนเกิดในวันพุธกลางคืนเงินเข้าใครอยู่ราศีเมษยกมือขึ้น เงินเข้านะครับได้จากไหนลาภะกุมรับลาบน้ำตกส้มตำมาเต็มๆนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยนะคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับ อันนี้ ครบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงดาวในวันนี้นะครับดาวเสาร์ขึ้นหิ้งไว้เลย เสาร์ไม่ดี ไม่ดีจะตีเอายาวไปเลยนู่นสิ้นเดือนพฤศจิกายน นะครับขึ้นหิ้งไว้เลยนะเสาร์นะ เพราะฉะนั้น เกตวันนี้เกตติดพิษนาคนะครับหมายถึงภัยทางน้ำต่างๆเนี่ยนะต้องระมัดระวังการมีแผลเรื้อรังรักษายากนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 11:30 น.เป็นต้นไปเกตติดพิษนาคนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับแล้วก็คนต่างชาติก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ โอเคอันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยนะดาวการงานเป็นเกษตรอยู่ นะครับการงานในวันนี้ก็ถือว่าดีในดวงชะตามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยดาวการเงินอยู่ภพลาภะคุณต้องเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทองถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับต่อมา ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับในด้านของการเงินการทองเนี่ยก็ถือว่ามีรายจ่ายนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่น นะส่วนในเรื่องของความรักนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีคนรักคู่ครองรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวตนุเป็นลาภะหมายถึงตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างประเทศนอกประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าลืมต้องมาดูดวงชะตาอาจารย์นะ เพราะว่าคุณคือตัวนำโชค นะคุณไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะมาดูดวงชะตาอาจารย์เยอะๆจะได้นำโชคลาภมาให้ นะครับ ร้านนั้นขายดิบขายดีนะเพราะฉะนั้นร้านค้าไหนรู้ว่าใครราศีเมถุนเรียกมาเลย ลดแลกแจกแถมมามามา <laughs> เต็มที่แม่ราศีเมถุนเนี่ยนะ ดีๆนะครับในวันนี้นะ ต่อมา ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะก็จะมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยอังคารในวิคุณก็จะมุ่งมั่นตั้งใจการทำงานให้มากขึ้นถ้าคุณอยากที่จะเดินทางไปไกลๆนู่นนี่นั่นส่วนการเงินจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์เนี่ยดูชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้าง นะครับในด้านของการเงินของคุณเนี่ยนะครับการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนนะในดวงชะตา ส่วนความรักคนรักคู่ครองก็จะช่วยเหลือส่งเสริมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพมรณะนะครับมีเกณฑ์การเดินทางให้ระมัดระวังในเรื่องปัญหาด้านสุขภาพวันนี้อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะ ต้องระวังสุขภาพนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ นะครับไม่ควรเสี่ยงโชคลาภมากนักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลเนี่ยกรรมะมรณะถ้าคุณ ติดต่องานกับต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณนะครับส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินได้ทองนะ ความรักก็ถือว่าดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดีนะครับความรักคู่ครองเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในภพปุตตะ การงานในวันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาของคุณปัญหานั้นเนี่ยจะอยู่ไกลคุณ นะครับโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่หรือโชคลาภเนี่ยจะไปตกกับศัตรูของคุณ นะส่วนในด้านของการเงินก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพุธไปอยู่ในภพปุตตะงานใหม่ๆนู่นนี่นั่นก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆเอกสารสัญญานะก็ต้องดูให้ดีในด้านของการเงินวันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ของคุณนิดนึงอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาให้ระมัดระวังควบคุมอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะอาจจะใจใหญ่ใจโตไปบ้างในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็หมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน นะแต่ก็จะมีรายได้กลับเข้ามาด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณให้ระวังปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมราศีกุมโชคลาภเข้ามาเต็มๆนะอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยส่วนการงานให้ระมัดระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ในด้านของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือการเงินได้นะครับ ต่อมา อย่างรวดเร็วชาวลัคนาราศีมีนราศีมีนเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับแต่คุณจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว นะครับชาวราศีมีนเนี่ยอดใจรออีกไม่นานชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับนะส่วนการเงินในวันนี้มีโอกาสได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับความรักคนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือการเงินได้นะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่1นะครับ นะ ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่มเอ็กโงซาสีโงสิเปิดก็จับนะใบที่1วันนี้คุณได้วับ9ถ้วยนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะงั้นการงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประเภทร้านอาหารของร้านค้าต่างๆอุปโภคบริโภคร้านมินิมาร์ทถือว่าดีการเงินในช่วงนี้ก็มีรายรับรายจ่ายนะครับอาจจะมีรายจ่ายมากต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับพวกสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆนะในด้านของความรักให้ระมัดระวังปัญหารักซ้อนหรืออาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาติดพันนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่2ที่คุณได้วะ The Moon นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อมั่นในเส้นลางสังหรณ์ของตัวของคุณเองดีที่สุด นะครับการงานอย่าใจร้อนวู่วามต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีระวังถูกกลั่นแกล้งเรื่องการงานนะครับการเงินอาจจะถูกโกงเงินได้นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะต้องมีสตินะ คนโสดก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนเป็นธรรมดา นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3ที่คุณได้ปั๊บ The Devil นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับการงานที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆทั้งหมดและสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆถือว่าดีแต่การเงินคุณเนี่ยมักจะอาจจะกำไรอาจจะน้อยแต่ก็ได้เรื่อยๆก็ถือว่าดีนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะลุ่มหลงมัวเมานะ เหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันประมาณนี้ นะครับในเรื่องของอารมณ์โลภะโทสะโมหะต่างๆนะให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับนะ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ